ยะใดครับ สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการยะใดครับ รายการที่จะปาทุกคนไปฮู้จักกับงานหัตถศิลป์หรืองานคราฟต์ต่างๆ ตีมีเอกลักษณ์ทั่วเจียงใหม่ วันนี้เฮาอยู่กันตี้บ้านป่าบงหลวง อำเภอสารภี จังหวัดเจียงใหม่ ที่นี่เป็นหมู่บ้านโอท็อปตีขึ้นชื่อในเรื่องของการจักสานตียะขึ้นจากไม้ไผ่ และวันนี้เฮาจะปาทุกคนไปเป็นส่วนหนึ่งของงานจักสานบ้านป่าบง ได้เห็นถึงกระบวนการและความเป็นมาของหัตถกรรมชุมชน ไปติดตามกันเลยเจ้า
ป่าบงหรือป่าไผ่ สื่อถึงความผูกพันของชาวบ้านกับไม้ไผ่มาตั้งแต่อดีต ชีวิตประจำวันหลังจากทำไร่ไถนา คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านจะใจ๊เวลาว่างไปกับการเหลาตอกและสานเครื่องจักสาน เพื่อนำมาใจ๊ในครัวเรือน หรือนำไปขายยังหมู่บ้านใกล้เคียง ยะหื้อเครื่องจักสานบ้านป่าบงได้รับการยกย่องหื้อเป็นสินค้าโอท็อป หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
ป้าสุขเนี่ยมาตั้งแต่เป็นละอ่อนละ จักสาน แต่มาเริ่มเป็น ทำขายแต่แต่นี่ปีสี่แปด แรงบันดาลใจก็คือ คนผู้สูงอายุในหมู่บ้านบ้านป้าสุขเนี่ยเปิ้นทำจักสานกัน แล้วเปิ้นมีที่ขาย ป้าสุขก็เลย ชวนพ่อหลวงพัดแปลงที่ขาย เต้าบเดียวเนี่ย ตั้งแต่ปีสี่แปดมา เป็นกระบุงเป็นอย่างเอียกอะ เขาก็พัฒนารูปแบบมา ดัดแปลงจากของโบราณนะ เป็นตุ้มเป็นอย่างหมูเนี่ยกะ
การจักสานบ่ใจ้แค่ศิลปะตี้ต้องใจ๊ความชำนาญ แต่ยังต้องเตรียมไม้ไผ่ตี้มีคุณภาพ และยังอาศัยเครื่องมือตี้เหมาะสม เพื่อหื้อกระบวนการทำงานมีความสะดวกและรวดเร็ว เช่น มีดจักตอกตี้เยียะขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อหื้อเวลาจักตอกมีความสะดวกต่อการทำงาน เหล็กมาดปลายแหลมและปลายหอก จะจ้วยเจาะรูเครื่องจักสาน เลื่อยใจ๊สำหรับแบ่งไม้ไผ่ และถังน้ำใจ๊สำหรับแจ้ไม้ไผ่
เครื่องมือหลักๆเต้ๆนะฮะเป็นแต่ก็บ้าเอากันตัวนี้กัน ตัวนี้คือมีดเน็บมีดเหน็บมันของมีดเหน็บคือตัวจักตอกนะหลัวจักตอกครับ ไผ่ตัวนี้ต้องใช้มีดจักมาใช้เครื่องมือนะไผ่แล้วมันแล้วเพราะว่าไผ่บงนี่นะ ทำแล้วทำทำออกมาได้งานจากงามแข็งมันเป็นแล้วมันทำยาก มันมีข้อมันข้อมันแย่ข้อมันสั้นอ่ะมันต้องใช้มีดจักแล้วจักเรียบร้อยแล้วก็ต้องตัวนี้ เหลาเหลาให้เหลาให้เส้นเส้นตอกให้มันนิ่มๆอ่ะลูกมาให้มันมีผลเนี่ยเนี่ยเพื่อนท้องมีเหลา เรามันนิ่มๆเนี่ยโอ้ถ้าถ้าว่าทำ เออทำแท้ๆที่กะเออทำทำถ้าทำจ้างทำก็ทำมาเป็นละออนแล้วลุงแดงเขานี่ เลิกโรงเรียนมาสมัยเรียนประถมนี่ต้องทำเมื่อเป็นนะถึงได้เล่นนะ แต่มาทำมันรักๆแต่ได้กะเริ่มจนสุกอ่ะเออปี เออรู้สึกจะเป็นปีสี่แปดนะปีสี่แปดที่เริ่มทำแบบจริงจังจนสุกเริ่มจากนั้นมากัน สาวกว่าปีแล้วเนาะสาวกว่าปีเนาะสี่แปดเนาะประเดี๋ยวนี้ประเดี๋ยวอย่างสาวปีพอดีแล้วอ่านะแต่งานได้สาวปีละ
เครื่องจักสานจากบ้านป่าบงมีหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่กระบุงสำหรับใส่ข้าว ตะกร้าสำหรับเก็บผลไม้ จนถึงภาชนะตี้ใจ๊ในชีวิตประจำวัน นอกจากจะมีความสวยงามแล้ว เครื่องจักสานเหล่านี้ยังเต็มไปด้วยความหมายและวิถีชีวิตของคนในชุมชน ลวดลายตี้ใจ๊ในงานจักสานมีหลากหลายรูปแบบ โดยเริ่มจากลายขัด ซึ่งเป็นการยกเส้นไม้ไผ่ขึ้นหนึ่งเส้นแล้วข่มลงหนึ่งเส้น สลับกันไปมา ซึ่งลวดลายนี้เยียะหื้อเครื่องจักสานมีความเป็นระเบียบและมีลักษณะตี้สวยงาม
ลายเอกลักษณ์ของป่าบง ตัวเนี้ยถ้าถ้าคนใดถ้าคนใดเห็นนี่อย่าหูละว่าเป็นของป่าบง ไม่เป็นลายสองมีดี เวลาถ้าบะจ้างนะเวลาสานเนี่ยมันตึงมันลงเรื่องตอกมันมันจะมีลวดลายเลยอันนี้ก็หันหน่อย มันจะเป็นลวดลายมันนะอย่างพีระมิดเนี่ยอันนี้คือสารถูกที่ขายได้ตลอดตั้งแต่ปี ปีสี่แปดนะที่เกี่ยวแรงภาษาแปดแต่ปีสี่แปดเนี่ยตั้งแต่ทำเริ่มมาจะเป็นต้นห้องแจกอะแจกเก็บชา ตัวนั้นขายได้ตอนตั้งประเดียวนะ เพราะว่า ช่วงแต่ก่อนมีอัน อันไหนก็บอยปกรณ์เอาไปโฆษณาครีมยูนิตเนี่ยอันนั้นที่บอยปกรณ์สปาย ขายดีพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เพราะรูปแบบเขามันเป็นเรียนรูปแบบมันจำกัดเนาะมันไหมเพราะเปิดออกแบบมาจริงอ่ะเขาก็เอาตัวนั้นมาใส่น้อยๆอย่างตัวนี้แฮะ ตัวนี้สลุง สุดยอดก็สลุงคนเท่าที่เป็นอุ้มขาวไปวัดอ่ะเขาก็เอาเอามาแปลงแบบเนี่ยลงทุนสลุงเนี่ยจีก้นเนี่ยเอาแปลงเพราะว่างานหมู่นี้ทุกอย่างนี่เนี่ย <coughs> ที่เป็นในกายไปต้องมีพิมพ์เนอะ จะมาค้ำขึ้นสารเป็นลูกนี้มันมาใจให้เป็นแค่รองไม่ได้แต่วันนี้ต้องมีพิมพ์ พิมพ์เพื่อมันเนี่ยมันถึงได้รูปหาสลุงอ่ะคือโม้นอย่างสลุงนะ จะพิมพ์จะมีพิมพ์
ในยุคสมัยตี้เริ่มมีการเข้ามาของเทคโนโลยี มีการใจ๊เครื่องจักรหรือเครื่องมือตี้จ้วยทุ่นแรงมากขึ้น เพื่อต้องการหื้อเกิดความรวดเร็วในการผลิตสินค้า แต่การสานด้วยมือก็ยังคงเป็นวิธีตี้ชาวบ้านมักนิยม เพราะการสานในลวดลายต่างต่างจะต้องใจ๊ความละเอียดและความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก
เครื่องนี่มันหาเวยกันยังไม่ไม่แหกเครื่องจักรต่อค่ะ ถ้าเวลาลูกค้าสั่งต่อสั่งเยอะตรงนี้จักได้จับใจเครื่องจักรจับเอาแต่เขามาใจมือมันจ้า
แล้วมีปัญหาสุขภาพติดตามมาก่อเจ้า
อ๋ออันท่านท่านท่าน อยากที่จะสารอันเนี้ย เจ็บเอวหนักอ่ะเจ็บหลังเจ็บอย่ามาเขามานั่งเนาะอย่าต้องนั่งกับยังไงลุงแดงเคยไปหาหมอบอกเพื่อนั่งแบบแปลงเก้าอี้แปลงนั่งก่อนลุงแดงนั่งกับพื้นเนี่ยแล้วเจ็บหลัง มันเออเขาแก้ปัญหามันเจ็บหลังว่าเขาลุกเอวก่อน แล้วไปเขาเจ็บเขาซื้อเจ็บเขาลุกอ่ะลุกไปเอวนี่มันหายก็ไม่นั่งไม่ถ้ามันเจ็บไม่นั่งนี่คือฝืนเจ็บนี่ก็เจ็บอ่ะ
กาลเวลาตี้ผ่านไป เยียะหื้อทุกวันนี้ งานหัตถกรรมหรือเครื่องจักสานก่ำลังค่อยค่อยเลือนหายไป ซึ่งปัญหานี้มาจากสาเหตุสำคัญคือ วัสดุตี้บ่เพียงพอ ไม้ไผ่หาได้ยากขึ้น และคนรุ่นใหม่ตี้มีความสนใจในงานจักสานน้อยลง เมื่อบ่มีคนรุ่นต่อไปมาสืบสาน จำนวนช่างฝีมือเลยน้อยลงตามไปตวย เหลือแค่คนเฒ่าคนแก่ตี้ยังคงนั่งสานไม้ไผ่เพื่อคงไว้ของภูมิปัญญาชุมชน
มี ที่จะเอาไปยึดเป็นอาชีพอีนะมันมี มาหมอกครูปามากาอย่างกาเอียกะ มาทำส่งครูกาเอียกะสนใจแต้ๆบ่มี จริงๆแล้วนะมันจำเป็นต้องมาทำเป็นแบบ เนี่ยอันใหญ่ๆทำอย่างนี้ทำปกระจุกกระจิกทำอย่างเนี้ย เนี่ยมันก็ได้ขายอ่ะ แล้วมันบ่มีคนทำหนักอ่ะ อย่างเงี้ย ขนาดเรามีตอกมีอย่างฮื้ออย่างแต่ยังมีใครสนใจ
ใครได้ขนาดละ ถ้าได้คนมาเรียนในทุกวันให้ให้โรงเรียนครับสุกก็เคยคิดว่า จะเปิดสอนสอนมาสอนที่นอนมาเรียนเขาเอาอย่างนี้ต่อยอดตัวนี้ต่อยอดสร้างนี้ไปอ่ะเพราะมันใจอย่างหัวมันนี่มันหมดรุ่นโรงเรียนกับป้าสูเลยหัวแท้ๆนะต้องการลักษณะเพราะว่าเอาอุตสาห์อนุรักษ์ไว้ตั้งแต่รุ่นรุ่น พ่อรุ่นแม่เขามากี่ปีแล้วโรงเรียนกับป้าสูต่อยอดเราเห็นเขาเห็นแล้วว่า เขาเห็นแล้วว่า วันนี้มันขายได้อ่ะมีคนนิยมเอากันน่าถือว่าอยากอยากจะมีคนรุ่นใหม่เข้ามานะ
นิยมกะพูดถึงนิยมการใจการซื้อการขายนี่นี้กะแต่เฮาเนี่ยกะ ป้าสูว่าป้าสูให้ตึกสักห้าปีนะนี่ เดี๋ยวนี้นะ
แม้ว่าคนรุ่นใหม่บางส่วนจะเริ่มละทิ้งหัตถกรรมภูมิปัญญานี้ไป แต่ก็ยังมีคนรุ่นก่อนแหมมากมายตี้ยังคงยืนหยัดในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาชุมชนเอาไว้ ทุกสินค้า ทุกงานจักสานตี้ถูกสร้างสรรค์ผ่านมือหลายคู่ของคนในชุมชน เป็นสัญลักษณ์ของความฮัก ความผูกพันกับธรรมชาติและวัฒนธรรม
บ้านป่าบงบ่ได้เป็นแค่แหล่งผลิตเครื่องจักสานที่มีชื่อเสียง แต่เป็นสถานที่ที่บอกเล่าเรื่องราว ความทุ่มเท และความภาคภูมิใจของคนในชุมชน ที่เชื่อมโยงธรรมชาติและภูมิปัญญาอันล้ำค่าเอาไว้ตวยกัน สำหรับวันนี้รายการยะใดครับ ขอลาไปก่อน ในตอนหน้าเราจะปาไปพ้อหัตถกรรมอะหยัง และจะน่าสนใจแค่ไหน รอติดตามกันได้เลยเจ้า